สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ เอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบรถ tractor ครับ จัดให้ไป คูโบต้า เอ็ม หกสิบ สี่สิบ เอช ยู ครับ นะดันดิน อีกคันเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ อ่ะรุ่นใหญ่กับน้องเล็ก ซีรีส์ M กับซีรีส์ L ครับนี่สองคันเลยครับ งานดันดินปรับที่นาครับเมื่อกี้ ตัวใหญ่ครับ งานดันดินทอเลต ตัวนี้ห้าสิบแรงม้าครับ นิ่งๆครับ ห้าสิบกับหกสิบแรง อ่ะไม่รู้จะเอาคันไหนครับ มาตีคู่เลยสองคันเลยครับผม โอ้สุดๆ น่าจะถูกใจครับ คนชอบรถไถรถ tractor ครับนี่งานดันดินครับผม รับที่นา ตีคู่เลย สุดๆครับแถวๆบ้านกรวดครับผม เมื่อกี้ผมขี่รถมา มองอีกฝั่งถนนครับ เห็นสีส้มๆนะ ก็เลยแวะเข้ามาครับ นี่เต็มๆใบมีดครับสีซูมนะครับเนี่ย หกสิบแรงครับ พร้อมเทอร์โบนะครับเนี่ย เอ็ม หกสิบ สี่สิบ เอช ยู ครับ พี่ใหญ่กับน้องเล็ก น้องเล็กครับ ดันเต็มเต็มใบมีดครับ ใบมีดตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับนะ กระจังหน้าจะเป็นชุด ใบมีด ตัวนี้จะเป็นตัวกาดครับ ป้องกัน ฝากโปร่งแล้วก็แล้วก็โคมไฟด้านหน้าครับเวลาดันดินครับดันกิ่งไม้ตอไม้นะ นะจะช่วยเซฟนะพวกไฟแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าครับ นี่มุมนี้เห็นทั้งสองคันเลย เอาคันนี้ก่อนแล้วกันครับ โอ้สวยๆครับดันคู่ครับ ดูได้ทั้งสองช่องทางนะครับเดี๋ยวผม ลงที่แฟนเพจ chanawan จัยมันรักแล้วก็ช่อง YouTube chanawan ครับ ดูกันแบบชัดๆ โฟร์ เค เนาะ ดูไปเลยครับ รถไถ ยอดนิยมครับคูโบต้าครับ สีส้มแบบนี้ ซีรีส์ M ครับ ปะทะซีรีส์ L นะตัว รุ่น M ครับนี่ก็จะเหมาะกับงานดันดินครับงานใช้กำลังครับ งานไล่ครับ ตัวใหญ่เลยหกสิบแรงครับหกสิบแรงม้าพร้อมเทอร์โบครับ อีกคันจะเป็น l ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับรุ่นยอดนิยมเลยนะห้าสิบแรงม้าครับซีรีส์ L ครับ นะ งานนาต้องยกให้เขาครับนะจริงๆใช้ได้อเนกประสงค์ นี่ ห้าสิบแรงครับ นี่สี่สูบครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับรุ่นนี้ ส่วนตัว เอ็ม หกสิบ สี่สิบ เอช ยู คันนี้มีเทอร์โบครับ พี่ใหญ่เลยตัวใหญ่ อ่า ดูครับ ตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่ออกมาครับเป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอช ครับ อ่ะก็ลองเข้าไปดูครับผมรีวิวไปแล้ว ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ ตัวแทนจำหน่ายครับ ใกล้บ้านนะครับ เรามาดูต่อ อากาศ เย็นๆครับช่วง เย็นๆแบบนี้นะ แดดก็หมดแล้ว เอาแบบใกล้ๆครับเต็มเฟรมครับ ถ้าชอบสายโหดต้องตัวนี้ครับตัวใหญ่ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ